สวัสดีค่ะ มาพบกับเจี๊ยบพาเที่ยวกันนะคะ เราก็ยังอยู่กันที่กาญจนบุรีนะคะ วันนี้พามาเช็คอินกันที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ มาชมวิวบริเวณรอบๆเขื่อนนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นจุดชมวิวสันเขื่อนนะคะ และก็แวะรับประทานอาหารกลางวันกันที่ร้านอาหารเรือนธารานะคะ เราก็ยังอยู่ในพื้นที่ของกฟผ.นะคะ ซึ่งบรรยากาศรอบๆร้านเนี่ยก็มีวิวที่สวยๆงามๆนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆสร้าง energy positive นะคะ ให้เพื่อนๆได้รับพลังไปนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้มาเช็คอินเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็เที่ยวกับเจี๊ยบเนี่ยไปในคลิปเจี๊ยบพาเที่ยวได้เลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะรวมจุดเช็คอินเนี่ยไว้ด้วยกันนะคะ นอกจากที่จะเป็นวิวของเรือนธาราแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปวิวที่สันเขื่อนอื่นๆนะคะ ซึ่งอาหารของเรือนธาราเนี่ยค่อนข้างอร่อยมาก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปลองกันนะคะ แล้วก็เราก็เลือกที่จะมาเช็คอินกันที่คาเฟ่คุณสายชลนะคะ ซึ่งอยู่ที่สันเขื่อนศรีนครินทร์เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งขับรถมานิดหน่อยจากเรือนธารานะคะ ก็ไม่ไกลมากนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศของริมเขื่อนมาให้เพื่อนๆดูนะคะก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยดื่มด่ำสัมผัสกับธรรมชาตินะคะ ในวิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำแควหรือว่าเป็นสันเขื่อนของเขื่อนศรีนครินทร์นี้นะคะ อ่าที่จะเห็นอาคารเล็กๆไกลๆนะคะ เป็นอาคารสีขาวนั่นก็คือคาเฟ่คุณสายชลอีกสาขาหนึ่งนี่เองนะคะ ซึ่งวิวที่นี่ดีมากแล้วก็เขาทำเป็นกระจกรอบๆนะคะ ทำให้เราสามารถเห็นวิวได้ด้วยระหว่างทานกาแฟ ซึ่งราคาก็เครื่องดื่มเนี่ยก็เบเกอรี่เนี่ยก็เริ่มที่แค่หลักสิบนะคะ ก็ไม่แพงเลยนะคะ ซึ่งจุดเด่นของคาเฟ่คุณสายชลก็คือจะเป็นวิวที่เจี๊ยบถ่ายมาให้ดูนะคะ ก็เป็นวิวหลักล้าน ราคากาแฟหลักสิบนะคะ ซึ่งเขาก็จะเปิดบริการ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็ก่อนกลับเราก็เดินผ่านไปที่จุดที่มีน้ำตกนะคะ ซึ่งน้ำตกเนี้ยมันจะทำเป็นเสียงดนตรีที่เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ แต่ว่าปิดเสียงไว้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปเที่ยวตามเจี๊ยบพาเที่ยวดูนะคะ